สวัสดีค่ะ ชื่ออน่าอนักนงชื่นพุทธค่ะ ก็ ได้มา รู้จักกับคอมมอนนะคะ ก็เห็นในข้อดีของคอมมอนหลาย ๆ อย่างหลาย ๆ เรื่องเลยนะคะ ว่าทุกคนเนี่ยสามารถที่จะทำได้เนาะใคร ๆ ก็ทำได้ไม่ว่าจะเรื่องเพศเรื่องอายุการศึกษาสังคมแบบไหนทำได้หมดตอบโจทย์ทุกกลุ่ม อันเนี้ยอน่ามองดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันคือนอกจากใครก็ทำได้แล้ว มันมีหลากหลายวิธีให้ใครก็ทำคอมมอนได้เช่นกันนะน่าเลยรู้สึกว่าเอ้ยมันมันโอเคอ่ะมันเปิดโอกาสให้กับทุกๆคน ไม่ว่าคุณจะมาจากที่ไหนก็แล้วแต่เนาะจะอยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศคุณทำได้หมดนะคะ คุณมีความรู้มากน้อยแค่ไหนทุกคนสามารถเริ่มต้นได้ ไม่ว่าคุณจะมาเป็นทั้งอยากจะแค่บริโภค หรืออยากจะมาทำธุรกิจอยากเกิดรายได้สร้างรายได้ คุณก็สามารถทำได้นะคะ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยแหละที่เนี่ยแหละ คือเฮ้ยมันใช่อ่ะคือคอมมอนคือตอบโจทย์ในหลาย ๆ เรื่องในหลาย ๆ อย่าง แล้วก็หลังจากที่ได้เข้ามาสัมผัสแล้วนี่ยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันโอเคมีแต่ happy คือโอ้โห ไม่ว่าจะคนที่เขามีประสบการณ์หรือไม่มีประสบการณ์เนี่ยจากที่เคยเจอนะคะ อย่างตัวหน้าเองเนี่ยอันนั้นก็ไม่ได้มีประสบการณ์มากเลยนะคะ ก็เป็นถือว่าเป็นมือใหม่เลยแหละ แต่ก็รู้สึกว่าเอ้ยอันเนี้ยมันคือการเปิดโอกาสให้กับตัวเองที่จะสร้างรายได้กับทางธุรกิจคอมมอนได้ แล้วก็คนอื่นๆเรายังสามารถเปิดโอกาสให้เขาได้ด้วยเช่นกัน ให้ทุกคนเน่ยเกิดรายได้ไปพร้อมๆกัน มีความสุขกับทางคอมมอนค่ะท่านใดนะคะที่สนใจอยากทำความรู้จักกับธุรกิจคอมมอนหรือเปิดโอกาสให้กับตัวเองที่จะเข้ามาในธุรกิจคอมมอนสามารถที่จะติดต่อ นักธุรกิจคอมมอนทุกๆคนได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ